มาทำกับข้าวให้คุณแฟนกันค่ะ และเมนูในวันนี้ก็คือมาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรแห้งจ้า จริงๆ คือตั้งใจจะทำเป็นสปาเกตตี้นะคะ แต่ว่าเส้นหมด อดแหลกเลย my boyfriend ขั้นตอนการทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ใส่เนยกระเทียมสับตามด้วยกุ้งลงไป แล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันผัดจนสุก จากนั้นก็ตักน้องมาพักทิ้งไว้ได้เลย
แล้วเราก็จะใช้กระทะใบเดิมนะคะ ใส่เนยลงไปตามด้วยตะไคร้สับแล้วก็กระเทียมสับโคเลโคเลให้หอมๆ
เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกเผาลงไปตามด้วยน้ำพริกต้มยำแล้วก็มันกุ้ง จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ พอผัดให้น้องเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ heavy cream ตามลงไปต่อด้วยนมข้นจืดนะคะ แล้วก็ตามด้วย chicken stock เลย แล้วก็บีบมะนาวตามลงไปนิดนึงเพิ่มความเปรี้ยวของรสต้มยำ จากนั้นก็ทำการโคเลโคเลน้องให้เข้ากันดี สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ใส่ basil ลงไปตามด้วยผักชีใบเลื่อย แล้วก็น้องจุ้งที่เราคลุกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยเส้นมาม่าที่เราต้มไว้นะคะ และแน่นอนว่าก็ต้องโคเลโคเลน้องให้เข้ากันอีกแล้วจ้า แล้วก็ตบท้ายด้วยมะเขือเทศลูกเล็ก จากนั้นก็โคเลโคเลนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวน้องเละ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่หยกไม่พอแค่นี้ค่ะ วันนี้หยกจะใส่ไข่ต้มแล้วก็ไก่ทอดเพิ่มไปให้คุณแฟนด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มโปรตีนให้นาง บอกเลยว่าเมนูนี้คือเลิศถูกใจคุณแฟนสายฝอแน่นอนไม่เชื่อดูสิกินไม่หยุด
It's very good.